สวัสดีครับ เมื่อตอนที่แล้วผมได้นำเหรียญหลวงปู่ศุข สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นเหรียญหล่อเนื้อตะกั่วมีห่วงในตัวนะครับ ด้านหลังมีรอยกดแล้วก็มีรอยจานยันตัวพุทธ นำมาใช้เป็นกรณีศึกษาครับ สำหรับคลิปนี้เป็นตอนที่สองครับ ผมจะพูดถึงที่มาที่ไปของเหรียญว่ามีความเป็นมาอย่างไรมาจากไหนครับ นอกจากนี้ก็ยังมีกรณีศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของอัฐิธาตุเกี่ยวกับพระเนื้อคุกรักและภาพถ่ายของหลวงปู่เพิ่มเติมเข้ามาอีกด้วยนะครับ ครับกรอบรูปที่เห็นอยู่นี้เป็นกรอบรูปเก่าโบราณนะครับ อายุร้อยปี นะสิ่งที่บรรจุอยู่บนกรอบรูปนี้มีคุณค่าต่อการศึกษาเรื่องราวของหลวงปู่ศุขเป็นอย่างยิ่งครับ เราจะมาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าบนกรอบรูปนี้มีอะไรบรรจุอยู่บ้างนะครับ กรอบรูปนี้ด้านหลังนะมาดูที่ด้านหลังซะก่อนนะครับ ด้านหลังก็จะ เป็น หลังเรียบโดยทั่วๆไปนะครับ แล้วก็มีการจานยันตัวพุทธไว้ที่ด้านหลังนะครับ ปิดทองเอาไว้ด้วย ใต้ยันก็จะมีเขียนตัวเลขที่เป็นปีพศเอาไว้ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก แล้วก็ปิดทองเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือด้านหลังของกรอบรูปโบราณกรอบนี้ ส่วนด้านหน้าครับกลับมาดูด้านหน้า กรอบรูปด้านหน้านั้นบนสุดก็เป็นรูปจั่วนะครับจุ่เหมือนจั่วบ้านเงี้ยนะครับนะเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยม ใต้จั่วลงมาตรงบริเวณสามเหลี่ยมข้างบนนั้นนะครับ ก็จะมีอัฐิธาตุฝังเอาไว้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะวิเคราะห์กันตอนท้าย ใต้อัฐิธาตุนี้ก็เป็นเหรียญของหลวงปู่ครับ อันนี้เป็นอัฐิธาตุครับ มองดูก็มีความมันวาว มีความแข็ง สีเหลืองอมขาวปิดทองเอาไว้นะครับ ซึ่งใต้อัฐิธาตุนี้ก็เป็นเหรียญหลวงปู่ศุข สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ที่ผมนำเสนอไปแล้วเนี่ยนะครับนะถ้าดูจากนี้ก็เห็นว่ามีสนิมขึ้นเต็มหน้าและองค์เหรียญเลยหน้าหน้าเหรียญเลยนะครับ ถ้าจะมองไม่เห็นเลยนะครับ เห็นเพียงแขนของหลวงปู่แล้วก็ใบหน้าเพียงลางๆเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น ใต้อัฐิธาตุเป็นเหรียญครับ ใต้เหรียญก็เป็นพระ พระที่เห็นอยู่นี่เป็นพระพิมพ์ประภามณฑลข้างเรียบครับ ใต้พระก็เป็นรูปนะของหลวงปู่ศุขยืนถือไม้เท้าเป็นรูปเก่าโบราณนะครับ สีซีดจางแล้วนะครับ ใต้รูปก็เป็นเขียนชื่อหลวงปู่ศุข แล้วก็ใต้ชื่อหลวงปู่ศุขก็จะมีพระอีกครับ แต่เป็นพระพิมพ์แจกแม่ครัวใหญ่นะครับ พระทั้งหมดนี้ที่เห็นอยู่นะครับ ยกเว้นเหรียญนะก็เป็นเนื้อคุกรักครับ ด้านหลังก็จะจานยันตัวพุทธทั้งหมด นะ ใต้พระก็จะมีรูครับ นี่เป็นเหรียญครับที่ผมขออนุญาตหลวงปู่แกะออกมาทำความสะอาดครับ ถ้าไม่เช่นนั้นสนิมก็จะกัดกินจนทั้งมองแทบจะไม่เห็นว่า หน้าตาหรือองค์ประกอบของเหรียญเป็นอย่างไรบ้างครับ ด้านหลังก็นะครับที่เห็นเป็นรอยอยู่นั่นก็เป็นรอยจานนะครับ ดูค่อนข้างยากครับ แต่ว่าสันนิษฐานหรือประมาณการได้ว่าเป็นยันตัวพุทธเนี่ยนะครับ ข้างๆยันนี้ก็จะมีรอยบุ๋มครับ รอยกด ใต้เหรียญก็ดูเหมือนจะเป็นรอยตัดช่อชนวนนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้ผมสันนิษฐานว่าเป็นเหรียญหล่อนะครับ ก็น่าจะมีช่อชนวนแล้วก็มีรอยตัดนะตามที่เห็นอยู่ในภาพในขณะนี้ครับครับ พระนั้นที่อยู่บนกรอบรูปนี้นี่เป็นพระพิมพ์ประภามณฑลข้างเรียบครับ หลังมียันตัวพุทธ นะใต้องค์พระมีรูครับ แต่ว่าผมไม่ได้มีภาพมาประกอบเท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นพระพิมพ์แจกแม่ครัวใหญ่นะครับนะซึ่งมีอยู่ห้าองค์ด้วยกันครับ เนื้อคุกรักทั้งหมดครับ หลังจานยันตัวพุทธใต้องค์พระมีรูเช่นเดียวกันนะครับ เรากลับมาวิเคราะห์ที่อัฐิธาตุครับ อัฐิธาตุนี้อยู่ใต้จั่วทีดีนะครับ มีความแข็งมีความมันวายวาวนะครับนะซึ่งผมวิเคราะห์ว่าเมื่อร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมว่าคงไม่มีชาวพุทธคนไหนที่กล้าที่จะเอาอัฐิธาตุของคนอื่นนะของคนในครอบครัวมาบรรจุหรือมาวางไว้เหนือเหรียญนะหรือพระหรือรูปของหลวงปู่สุซึ่งเป็นอริยสงฆ์นะที่มีผู้คนเคารพนับถือมากมายครับ เพราะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้นะข้อสันนิษฐานนั้นจึงมีความน่าจะเป็นไปได้สูงสุดที่อัฐิธาตุนี้จะเป็นอัฐิธาตุของหลวงปู่สุขเกสโรนะครับนะฮะซึ่งเป็นพระผู้ทรงอภิญญาแล้วก็แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเหนือเขื่อนเจ้าพระยาขึ้นไปนี่นะครับครับก็น่าเป็นสิริมงคลกับผมเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสได้ครอบครองกรอบรูปโบราณกรอบนี้ครับก็เป็นสิริมงคลกับผมและครอบครัวครับที่ได้ มีกรอบรูปนี้เอาไว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลครับแล้วก็หวังว่านี่จะเป็นองค์ความรู้นะอย่างหนึ่งซึ่งน่าจะทำให้ หลายท่านนะที่ติดตามศึกษาเรื่องราวของหลวงปู่อยู่นั้น สามารถที่จะเพิ่มพูนองค์ความรู้ของตัวเองให้มีมากขึ้นนะครับว่าหลวงปู่นั้นนะท่านทำอะไรบ้างนะหรือมีใครทำอะไรให้ท่านบ้างครับก็เอาไว้ประกอบเป็นความรู้นะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ